สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปกับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ นี่แปลงหญ้าครับ แปลงหญ้าแพงโกล่า ฝนยั้งนะครับ กำนี้หญ้าจะได้ยาวเร็วแล้วครับ แตกยอดหม้อนะครับ เริ่มจะขึ้นมาแน่นละ มันจะขึ้นแน่นกว่านี้ครับ จะมีบางอันมันน้อยครับ นี่ มันนี่ยังน้อยอยู่ มันจะใหญ่ขึ้นมา มันรู้หนึ่งครับ แหมนักอยู่ เริ่มงามละ นี่ก็ปล่อยออกมาเป็นวันที่ 2 ครับ ตวยหมู่เป็นวันที่ 2 เมื่อตะวาก็มาอยู่ แต่บ่ได้ถ่ายครับ ฝนมันตกครับ วันนี้นี่แดดฮ้อนจัดเลย ก็ยังมีหญ้าให้เล็มอยู่ครับ หญ้ามันนี่มันจะเกิดขึ้นมาติ๊กๆ ครับ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ แต่เวลางัวเล็มมันก็จะแตกยอดไว้นี่ ช่วงนี้จะให้เล็มครับ หญ้ายาวบ่ค่อยมีแล้วครับ ก็จะเหลือหญ้าที่ปลูกไว้ครับ เป็นหญ้าเนเปีย ฝั่งปู้นแล้วก็มีเลาะคะนาครับ หญ้าเนเปียที่อยู่ข้างห้วย ต้องกันไว้ก่อนครับ เพื่อแสนดีมันเกิดครับ ถ้างูเกิดหนึ่งตัวนี่ หมู่มันจะออกไปเดินบ่ได้ครับ ต้องกักไว้หมดครับ วันนี้แดดจัด หิ้นจะบ่มีครับ แต่ว่าจะมีเลือกตัวใหญ่ๆ แตน โดยรวมก็แข็งแรงดีนะครับ มันเป๋นงัวน้อย งัวปู้น้อย มันจะโดนงัวใหญ่ค่ำ เพราะว่างัวแม่ งัวปู้ครับ จะค่ำมันตลอด <laughs> พอเล็มนี่เสร็จสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็จะปล่อยออกไปตางนอกครับ ปล่อยไปเล็มหญ้าบนดอยครับ ตั๋วไหนตี้ขึ้นบนดอยก็ปล่อยมันไป ตั๋วไหนตี้บ่ขึ้น อย่างแสนดีนี่จะบ่ขึ้นครับ จะปล่อยมันเล็มอยู่ตางลุ่ม นี่ปล่อยมันเล็มก่อนจะตัดครับ ตัดหญ้าหื้อมันออกเสมอกั๋นครับ เพราะว่าหว่านหญ้าลูซี่ไปนี่มันยังมีเม็ดหญ้าลูซี่ตี้งอกอยู่ครับ แต่มันก็เปอร์เซ็นต์น้อยเนาะ แต่อาศัยว่าหญ้าจี้มันจะเกิดขึ้นมาใหม่ครับ งัวมันจะมักกว่า แต่มันจะทนแล้งครับ หญ้านี่ นี่ก็เอาหญ้าข้างตางมาจิ้มๆ ไว้ครับ งัวก็มักอยู่ แต่ว่ามันอยู่ข้างตางครับ เวลาเกี่ยวก็มันจะเกิกรถตี้สัญจรไปมาครับ นี่เป๋นหญ้าตี้ผมตัดไปละ แล้วหญ้ามันเกิดขึ้นมาใหม่ มันเล็มง่ายกว่าครับ หญ้ามันนี่จะทนแล้งครับ มีหญ้าลูซี่งอกขึ้นมาอยู่นะ นี่ หญ้าลูซี่ครับ แต่มันส่วนใหญ่แล้วมันโดนหนูกิ๋นครับ เหลือบ่นักละ ส่วนน้อยตี้จะงอกขึ้นมา หนูมันบ่มีหยังกิ๋นครับ แล้วเม็ดหญ้าลูซี่นี่มันหอม มันก็แกะกิ๋นเลย ปู๊นครับ ควาย วันนี้นี่แดดฮ้อนครับ ควายก็จะมีปัญหาละ สักบึดสักเมื่อมันก็จะลู่ลงดอยแล้วครับ มันอยู่บนดอยเมินบ่ได้ แดดฮ้อนจัดครับ ท้องฟ้าโปร่งเลยวันนี้ เดี๋ยวเบิดว่าจะสับหญ้าใส่ไว้หื้อแสนดีในคอกครับ ยังบ่ได้ฉีดยาให้เตื้อครับ ฉีดยาบำรุง ในวันสองวันนี้นะครับ ต้องฉีด ยาถ่ายพยาธินี่เดี๋ยวรอลูกมันเกิดได้สักเดือนก่อนก็ได้ ค่อยฉีดครับ นี่เหมือนมันบ่งามนะ แต่เป๋นเพราะว่าฝนมันตกหนักล้ำครับ ตกจ๋นบ่ยั้งเลย หญ้ามันเลยบ่ใหญ่ครับ น้ำมันนักเกิน มันบ่มีแดดเลย มันต้องมีแดดครับ หญ้าเนเปียร์มันชอบ <coughs> อ้าว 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 <laughs> นี่คือประโยชน์ของก๋านใจ๊ลวดล้อมครับ เวลาปิ๊กไปคอก เวลาเจอเจื้อก มันก็จะกั๋วอยู่ เดี๋ยวรอมันถอดสีแหมสักหน้อยครับ น่าจะงามขึ้นแหม ต๋อนนี้มันยังบ่ถอดสีเตื้อ <laughs> ดำครับ ดำขะลึงตึง บ่งามครับ สีมันบ่งาม เดี๋ยวรอขนมันหล่นก่อน น่าจะปี๋หน้าครับ หน้าฮ้อนปี๋หน้า ขนน่าจะหล่นละ ฮ่า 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 งัวตี้ล็อกๆ มันก็จะกิ๋นตั๋วเดียวปู๊นครับนะ บ่ต้องมีใผมาอยู่ใก้ครับ งัวหมู่นี้มันซึงตึงครับ เตียวกิ๋นขี้ซากกั๋นไปมา ไปมา ไปมา เมินครับกว่ามันจะอิ่มนี่ สู้ปุยฝ้ายบ่ได้ครับปุ้น กิ๋นอยู่ตั๋วเดียวครับ บึดเดียวก็อิ่มละ หมู่นี้บ่มีตางครับ เตียวเป๋น 10 รอบปุ้นอะ งัวแต่ละตั๋วก็นิสัยต่างกั๋นครับ โดยเฉพาะแม่มั่งนี่ เตียวดีครับ เตียวอยู่หั้นน่ะ แม่มั่งนี่ต๋อนเลือกเข้ามานี่เป๋นงัวผอมครับ ผอมจัดเลย กู้มันแหมตั๋วนี่จะดูอ้วนกว่าครับ แต่แปง แม่มั่งมันผอม แต่ก็สมราคา ผมก็เลยเลือกมา มันจะกิ๋นหญ้าดีต๋อนมันมานครับ งัวตั๋วนี้ ถ้ามันบ่มาน ถ้ามันเลี้ยงลูก มันจะกิ๋นหญ้าแบบเตียวอย่างเดียว เตียวเดอะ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  <laughs> แอ่วไป นอกจากจะปะหญ้าตี้มันชอบกิ๋นนั่นน่ะ งัวนี่มันจะกิ๋นหญ้าเนเปียแบบกิ๋นกัดกิ๋นกระยอด เวลาเฮาตัดหื้อมัน มันจะบ่กิ๋นต้น บ่ว่าต้นหนุ่มต้นแก่ มันจะกิ๋นเฉพาะยอดอ่อนๆ ต้นอ่อนๆ มันก็จะกัดเฉพาะใบ กิ๋นเฉพาะใบ ยากครับ ตี้มันจะกิ๋นตึงต้น จะมีงัวบางตั๋วเต้าอั้นครับ ตี้ปิ๊กมาเริ่มกิ๋นต้น ก็เลยต้องสับครับ หื้องัว เวลาสับหื้อกิ๋นนี่ แก่ๆ หนุ่มๆ กิ๋นหมด บ่เหลือครับ ใส่ในอ่องอาหารหื้อ กิ๋นหมด หญ้าแพงโกลาบางทีมันก็เหลือนะ กิ๋นเลือกเหมือนกั๋นครับงัว ถ้าตากแดดเป๋นหญ้าแห้งนี่มันจะกิ๋นหมด กิ๋นดีครับ ถ้าอย่างเฮาตัดเสร็จ มันกิ๋นบ่เสี้ยง เขี่ยๆ ตากแดดไว้ เวลามันโดนแดดแล้วมันจะหอมครับ งัวมันก็จะปิ๊กมาเริ่มกิ๋นใหม่ ช่วงต่อจากนี้ไปก็น่าจะบ่มีฝนครับ หญ้าก็จะได้ยาวขึ้นเร็วอยู่ ฝนตกมันขังในนาครับ หญ้าแพงโกล่าบ่ใหญ่ เหลืองหมดเลย อ๋อ เจ้าตี้เปิ้นปลูกข้าวโพดไว้ปู๊นครับ ตางบนปู๊น เหลืองหมดครับข้าวโพด ปลูกบ่จับช่วง ฝนตกหนักล้ำครับ น่าจะได้ปลูกใหม่ ลงทุนไปแล้วครับ เม็ดพันธุ์ ค่าจ้างปลูก น่าจะได้พ่นยาขว้าง พ่นยาคุมหญ้าไปแล้วพร้อม ปี๋นี้ข้าวโพดแปงครับ ราคาข้าวโพดดี คนก็ใส่ข้าวโพดกั๋นต่อเนื่อง เอ้า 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 เป๋นไปได้ก็แกะออกครับ เพราะว่าบางทีแมงงนมันไข่ใส่ เอ้ย ถ้าแมงงนไข่ใส่นี่อันตรายครับ มันจะเจาะเข้าไปเลย เจาะเข้าไปในเนื้อครับ ตอนนี้ก็จะเลี้ยงประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็จะกั๋นไว้เป๋นแปงป่อยครับ เอาจ๋นหมดหน้าแล้งปี๋หน้าปู๊นละครับ ตอนนี้ก็จะเลี้ยงป่อยนี่แหละ บ่ฮู้ว่าหญ้ามันจะอยู่เถิงก่อ แต่กึ๊ดว่าหญ้าธรรมชาติมันแฮงครับ น่าจะได้อยู่ มันทนครับ ทนต่อก๋านเหยียบย่ำของงัว เอาไว้สลับต๋อนเลี้ยงป่อยก๋างต้งครับ ปี๋แล้วมันบ่มีตี้เล็ม แต่ปี๋นี้กั๋นไว้ครับ ยังปลูกข้าวโพดเลย หน้าแล้ง ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าแพงโกล่าแตน เพราะว่าสมาชิกมันนักครับ เดี๋ยวหญ้าจะบ่ปอกิ๋นเหมือนปี๋แล้วครับ ปี๋นี้มันนักกว่าปี๋แล้วครับ ปี๋แล้วหมู่ถุงเงิน แล้วก็นิลมังกรยังบ่เกิดเลย ปี๋นี้เพิ่มเข้ามาหลายตั๋วแล้วครับ สองสามตั๋ว มันจะกิ๋นนักกว่าเก่าครับ โอ้ สาวนี่ก็ใหญ่ขึ้นแหม <coughs> ปี๋แล้วยังอิดครับ ปี๋นี้ก็ต้องอิดกว่าเก่าแน่นอน ก็เลยต้องทำแปลงหญ้าเพิ่มครับ ใผตี้โดนน้ำท่วมก็ขอสู้ๆ ครับผม ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามครับผม สวัสดีครับ